สวัสดีพี่ๆแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านเลยนะครับ มาพบกับมุมมองทองคำวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ แป๊บๆก็จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ แล้วก็ทองคำเนี่ยเช้ามาเนี่ยทุบค่อนข้างจะเยอะนะ ประมาณ 5-6,000 จุดเลยทีเดียวนะครับ เราจะได้มาอัปเดตกันนะครับ ว่าวันนี้มีจุดไหนให้เราสามารถเข้าเทรดได้บ้างนะครับ
บรรยากาศแห่งความมั่งคั่ง และพลังแห่งความสำเร็จรอคุณอยู่ที่นี่ Gala Dinner 2024 Infinite Wealth ค่ำคืนแห่งแรงบันดาลใจ โอกาส และพลังงานที่เต็มเปี่ยม ยกระดับให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกขั้น Exclusive Talk Show อะไรคือกุญแจสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน โดยขุนเขาสินทุเสน ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และการพัฒนาชีวิตที่พร้อมจะเผยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนในทุกมิติ ค่ำคืนนี้คือโอกาสที่คุณจะได้เปิดประตูสู่ความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดใน Gala Dinner 2024 Infinite Wealth
จากภาพที่พี่ๆเห็นอยู่มันจะเป็นแผนของสัปดาห์ที่แล้วเนาะ แล้วราคาก็ปรับตัวขึ้นมาเป็นเส้นดำขาขึ้นชุดนี้นะครับ เส้นดำขาขึ้นชุดนี้ นะ อะไรที่ไม่เกี่ยวหรือพังไปแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตลบก่อนนะครับ ในช่วงเช้าเนี่ยเห็นไหมว่าตรง 2670 ที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ถ้าย่อน้อยนะครับ ลงมาปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ตามแผนเลยนะฮะ ทีนี้ในจุดถัดไปที่เราสามารถกำลังรอกันอยู่นะครับ ตรงนี้เทรนขาขึ้นตรงนี้เริ่มเกิดการเสียเทรนนะครับ ใน time frame 1 ชั่วโมงเราจะเห็นชัดเลยนะครับ และตรงนี้ก็เข้ามาในกรอบ QM Sell ของ time frame day แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สีแดงนี่ผมขออนุญาตลบก่อนนะ แนวรับแนวต้านฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวขอก่อนที่เราจะไปกันต่อ เดี๋ยวขออนุญาตพาพี่ๆทุกท่านไปดู ในชุดของtime frame ใหญ่นิดนึงนะว่าต้นสัปดาห์เนี่ยเราจะอัปเดตยังไงดีนะครับ ขออนุญาตพาไปดูที่ time frame ของ time frame day นะครับ ใน time frame day นะครับ เราจะเห็นได้ว่านะฮะ day วันศุกร์ที่แล้วปิดเขียวเนาะ จริงๆ ถ้า week ทั้งหมดก็น่าจะปิดเขียวนะ เห็นไหม week ทั้งหมดปิดเขียวหมดเลยนะครับ อันนี้คือ demand ที่ยังรออยู่ แต่เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่า demand พวกนี้เราจะทำยังไงกันดีบ้าง ถ้าลงมานะ time frame week สัปดาห์ที่แล้วปิดเขียวฉ่ำมากนะ ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะ ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยประมาณ 17,000 กว่าจุดนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้เปิดสัปดาห์มานะครับ ร่วงเลยนะ ร่วงเลยนะ ยังไม่ถึงจุด โซนข้างบนเลย แต่ว่าตรงนี้เรามีนัยยะใช่ไหมทุกคนที่เราวัดกันเมื่อ ตั้งแต่ สัปดาห์ก่อนๆนะครับ ถ้าราคาย้อนมาเนี่ย ก็จะเกิด pattern ของ QM Sell นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยราคาได้ action มีแรงขายปรับลงไปแล้วนะครับ ว่าดูว่าวันนี้เนี่ย day วันนี้จะปิดแดงไหม ตรงนี้น่าสนใจนะครับ อาจจะลงมาเลยเรื่อยๆเลย หรือว่าอาจจะย้อนให้เราได้เข้าเทรดบ้างนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าเทรดมา ผมบอกแล้วมีจุดที่เราสามารถสังเกตได้นะครับ ใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย Demand ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ย ทะลุไปแล้วนะครับ จุดแนวรับถัดไป 2640 ผมมองว่าเป็นแนวรับนะครับ แต่กรอบ demand ยังอยู่ที่ 2630 ส่วนตัวหน้าเทรด buy ตอนนี้นะครับ อย่างแรกคืออยากให้ทุกคนเก็บสั้นก่อน ถ้าราคาปรับมานะครับ อาจจะลงมาไม่ถึง 2630 แล้วก็เกิดการกลับตัวขึ้นไป หน้า buy ทุกเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ทุกกรอบตอนนี้อาจจะต้องรอ confirm นะ เพราะว่ามีแรงเนี่ยซื้อแรงเทขายมาค่อนข้างเยอะและแรงซื้ออาจจะน้อยนะครับ ฉะนั้นตรง 2640 เนี่ยรอกลับตัวแล้วค่อย buy นะครับ buy สั้นก่อน ถ้ากลับขึ้นไปจริง ค่อย follow buy ต่อ นะ ค่อย follow buy ต่อนะครับ เพราะว่าเป้าตรงนี้นะฮะเราจะเห็นว่าน่าสนใจอยู่ถ้าเกิดว่าราคาจะกลับขึ้นไปนะครับ 4 ชั่วโมงลงมาแบบแท่งแดง 2 แท่งเลยตอนนี้นะครับ ก็เหลืออีก 3 ชั่วโมงถึงจะปิดแท่งเทียนจริงๆ ต้องดูว่าจะรูดกลับขึ้นไปไหมนะครับ หรือว่าจะแน่นๆ แดงๆ ถ้าแน่นๆ แดงๆ เราจะมีจุด follow ให้ sell ใน time frame 1 ชั่วโมง ใน time frame 1 ชั่วโมงตอนนี้นะครับ สอดคล้องกันนะกำลังจะปิด time frame พอดีนะครับ ย้อนกลับขึ้นไปจะมี QM sell นะที่ confirm QM sell ของ day อีกทีที่เราพูดกันอยู่ตลอดนะครับ ทุกคนจำได้ไหม ที่เราพูดตลอดว่า QM sell ตรงนี้ต้องรอ confirm เพราะว่าค่อนข้างจะกว้างนะครับ ค่อนข้างจะกว้างและตอนนี้มี confirm อยู่ 1 จุดแล้วคือ QM sell ของ 1 ชั่วโมงนะครับ ภาพนี้นะฮะ1ชั่วโมงเกิดการเสียเทรนนะครับ จริง ๆ 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงอ่ะเป็นเทรนขาขึ้นมา ถ้าใครจำได้และสัปดาห์ที่แล้วใครฟังมุมมองทองคำตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยจะได้ยินว่า เทรนนะครับที่ขึ้นไปตอนนี้เป็น 4 ชั่วโมงกับ 1 ชั่วโมง ที่เป็น time frame ใหญ่ๆนะลองจาก day กับ week ซึ่ง day กับ week จับสวิงไม่ได้นะ จับเทรนขึ้นไปไม่ได้ แต่ 4 ชั่วโมงกับ 1 ชั่วโมงอ่ะเป็นเทรนขาขึ้นขึ้นไป ฉะนั้นการที่ราคาจะกลับตัวลงมาข้างล่างได้นะครับ ก็ต้องรอให้ 1 ชั่วโมงกับ 4 ชั่วโมงอ่ะเสียเทรนก่อนและตอนนี้ 1 ชั่วโมงเราเห็นละ 4 ชั่วโมงอ่ะเริ่มมีอาการนะครับ เริ่มมีอาการถามว่าสวิงอยู่ข้างล่างจริง เพียงแต่ว่าก็จากที่ขาขึ้นไปนะ demand 2ชุดเนี่ยที่สร้างเทรนขาขึ้นไปโดนทำลายหมดแล้ว ฉะนั้นตรงจุดนี้ครับผมมองว่ามีโอกาสครับที่ราคาเนี่ย อาจะขึ้นไป test แล้วปรับตัวลงต่อได้ในช่วงต้นสัปดาห์นี้นะครับในช่วงต้นสัปดาห์นี้จริง ๆลุ้นนะลุ้นนะว่า ในชุดของ นะครับ1ชั่วโมงไม่อยากให้เขากลับขึ้นไปไว เพราะถ้าเขากลับขึ้นไปไวมากเนี่ย อีก 3 แท่งเนี่ย4ชั่วโมงเขาจะปิดรูดไส้นะทุกคน ให้ทุกคนคิดภาพตามตอนนี้ 4 ชั่วโมงเนี่ยเหลือ 3 ชั่วโมงถึงจะจบแท่งนะครับของ extension ของเรานะ อีก 3 ชั่วโมงจะปิดแท่งนะครับ ฉะนั้นก็จะประกอบไปด้วยแท่งเทียน 1 ชั่วโมงอีก 2 3 อีก 3 แท่ง นะครับ ถ้า 1 ชั่วโมงปิดขึ้นไปเยอะๆเนี่ยก็อาจจะแบบ ตรงนี้อาจจะทะลุได้นะครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเราลองดูกันว่าถ้าราคาขึ้นไป 2,700 เนี่ย SL เรายังกว้างนะ นี่ขนาดว่าลดแล้วนะ จาก Day เนี่ย SL เป็นหมื่นจุด ตอนนี้ยังเหลือยังกว้างอยู่นะครับ ฉะนั้น อาจจะต้องรอ confirm ใน Time Frame เล็กอีกทีหนึ่งนะ ในชุดนี้ นะครับ จริงๆมันมีกรอบ supply ข้างบนนี้นะ มีกรอบ supply ข้างบนนี้เดี๋ยวขอไปดูที่ Time Frame M แถวแถว M 30 ก็ได้ นะครับ กรอบ supply ตรงนี้ทั้งกรอบเลย นะครับ ใช้กรอบ supply ตรงนี้ครับทุกคนในการเข้าเทรดนะ เพื่อลดระยะ SL นะครับ โดยการใช้ confirm นะครับของ M5 M3 M5 M15 ก็ได้นะครับ ในชุดของตรงนี้นะครับ โซนแถวนี้แหละนะ แถว 2,700 เนี่ยแหละครับ จริงๆกรอบมันก็ได้ตั้งแต่ 2,695 แล้วนะครับทุกคน ถ้าใครฟังอยู่ก็สามารถที่จะเริ่มดูได้ตั้งแต่ 2,695 ถึง 2,700 นะครับ แล้ว SL เนี่ยแถวๆนี้แหละ แถว 2,704 2,705 เนี่ยประมาณนี้ มันจะไม่ไกลแหละนะ มันจะสั้นลง เราจะ follow sell จากชุดใหญ่นะ จากของ 1 ชั่วโมง โดยการใช้โซนของ M30 เนี่ย ในการเข้าเทรด sell นะครับ โดย confirm อีกทีหนึ่งเพราะอะไร เพราะว่า ตอนนี้ก็ ต้องบอกเลยว่าถ้าเข้าเนี่ย ต่อให้คุณเข้า 0.01 อ่ะ มันก็ 30 pip 30 pip เนี่ย 1,000 บาทนะฮะ 1,000 บาทนะ มันไม่ได้ว่าน้อยหรือเยอะ ถ้าเกิดว่าพอร์ตคุณรับไหวคุณเข้าได้ไม่เป็นไร นะครับ แต่ว่าถ้าพอร์ตคุณเนี่ยอาจจะเป็นเทรดเดอร์เริ่มต้นหรือยังไม่ได้ ถ้าเรามีเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเรามีโอกาสที่จะลดความเสี่ยงให้กับแผนของเราได้ ที่จะลดระยะในการขาดทุนแล้ว take profit ที่เยอะกว่าได้เนี่ย ผมก็แนะนำว่ารอ confirm sell ตรงนี้อีกชุดหนึ่งนะ อีกนิดหนึ่งเราค่อยพิจารณา sell กันต่อนะครับ เราค่อยพิจารณา sell กันต่อ นี่เหมือนกันหน้า buy นะ ผมมองเลยนะครับว่า 2640 เนี่ยจากรับเป็นต้าน แต่ต้องใช้คำพูดว่า buy สั้นๆก่อนนะ buy สั้นๆก่อน เพราะอะไร เพราะว่าถ้าราคาลงมาก่อน แล้วเกิด QM buy คุณ buy follow ไปเลยครับ คุณ buy follow ไปถึง QM sell นะครับ แต่แนะนำว่าอาจจะแบบเก็บสัก 50% นะครับ ถ้าได้ follow ต่อนะครับ จากจุดที่ขึ้นทั้งหมดแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าราคายังลงมาต่อจุดกรอบ QM sell นี้ แนะนำให้อัปเดตนะครับ อัปเดต QM sell โซนใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าโซนของ M30 นี้ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ก็พิจารณาได้นะครับ ทีนี้ ถ้าราคาลงมาต่อเลยล่ะนะฮะ ลงมาต่ออาจจะ QM sell แล้วลงมาต่อ แล้วสร้างโซน sell ให้เราต่อนะครับ สามารถพิจารณาเทรด sell ต่อได้เลยนะ เทรด sell ต่อได้เลย ชุด demand พวกนี้เมื่อกี้บอกว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับ ถ้ามี confirm เข้าเทรด buy ได้ ชุด demand พวกนี้เป็น buy สั้นๆทั้งหมดนะครับ ขอใช้คำว่า buy สั้นๆ ทั้งหมดจนกว่าจะเกิดการกลับตัวภาพนี้ ภาพแบบนี้นะครับ จนกว่าราคาเนี่ยจะเกิดการกลับตัวกลับตัวเอ้ยนี่เห็นไหม กลับตัวขึ้น เราค่อย follow buy กันต่อ โอเคไหมนะครับ demand พวกนี้สามารถ buy สั้นได้หมดนะครับ แต่ว่าถ้าเรา มีทั้ง sell ก็เข้า sell ได้ มีทั้ง buy เก็บ buy สั้นๆนะครับ แผนสัปดาห์นี้ ต้น week นี้อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ จุดที่ยังไม่อยากให้คิดถึงตรงนี้นะครับ คือถ้าราคาเนี่ยย้อนกลับขึ้นไปนะครับ แล้ว หน้า sell เขา action นิดเดียวนะหน้า sell เขา action นิดเดียวก็อาจจะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อหา supply ข้างบนได้นะครับ แต่ส่วนตัวมองว่าตอนนี้นะครับก็เล่นตามแผนเล่นตามสิ่งที่เห็นเทรดตามสิ่งที่เห็นก่อน QM Sell ชุดแรกเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ แนะนำเลยนะครับว่าจุดนี้อยากให้ทุกคนจับตาดูนะครับไม่ได้ว่าแนะนำให้เขาเทรดเลยนะ ให้ถ้ามาถึงกรอบโซนแล้วจับตาดูครับแล้วรอ confirm ครับรอ confirm ในแบบของตัวเองก็ได้นะครับ แล้วพิจารณาเข้าเทรดกันนะครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับมุมมองทองคำวันจันทร์นี้นะครับ ก็เปิดมาก็เทเลยนะเหมือนเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเหมือนจะเทไม่เทมาเทวันจันทร์แทนนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราสามารถที่จะเข้าเทรดได้ทั้ง 2 หน้าเทรดนะครับ ก็พิจารณากันไปทีละ step นะครับ เทรดกันไปตามที่เห็นนะครับทุกคนแล้วเราก็ค่อย เก็บกำไรไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันไปที่ทางใดที่ทางหนึ่งที่ชัดเจนมากขึ้นเราก็ follow ตามทิศทางนั้นเท่าที่เราเห็น ในการเทรดของเราได้เลยนะครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับ มุมมองทองคำนะครับ ผมเจอกันใหม่ทุกวันนะครับ ในช่วงเช้าๆนี่แหละนะครับ อัปโหลดลง YouTube ก็น่าจะประมาณ สายๆหน่อยนะครับ หรือช่วงบ่ายๆก็อัปเดตกันในช่วงแต่ละตลาดละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
บรรยากาศแห่งความมั่งคั่ง และพลังแห่งความสำเร็จรอคุณอยู่ที่นี่ Gala Dinner 2024 Infinite Wealth ค่ำคืนแห่งแรงบันดาลใจ โอกาส และพลังงานที่เต็มเปี่ยม ยกระดับให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกขั้น Exclusive Talk Show อะไรคือกุญแจสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน โดยขุนเขาสินทุเสน ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และการพัฒนาชีวิตที่พร้อมจะเผยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนในทุกมิติ ค่ำคืนนี้คือโอกาสที่คุณจะได้เปิดประตูสู่ความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดใน Gala Dinner 2024 Infinite Wealth